ครับขอบคุณครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีครับพี่แต่ครับ หวนกลับมารับงานครับผม
ค่ะ
ในรอบกี่ปี จริง
ซีรีส์เหรอน่าจะ2 ปีสองปีมั้ย
ๆ 2 ปี
สองปี
เป็นไงคะต้องเคาะสนิม
ไม่ เก่ง
แต่ว่ายังบทนี้ก็ไม่ไกลตัว
ไกลค่ะ
<laughs> ทำไมบอกแบบนั้น
คุณแม่
เราเป็นเราคิดว่า character คนที่รวยมากๆอ่ะ ไม่ถึงนะแต่ว่าเราก็พยายามอยู่
เออ
พยายามแบบ
เชิดเชิด
ได้อยู่แล้วก็ทำลงทำเล็บบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนคือกระแตเป็นคนไม่ค่อยทำเล็บนะคะนี่ก็ไปทำเล็บทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
มันก็ไม่ยากกับเราอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
มีพี่บอยก็ไม่ยากค่ะไม่เกรงคือเห็นพี่บอยแล้วก็เออไปด้วยกันได้อยู่
ต้องทำการบ้านเยอะไหม
<laughs> ทำกันบ้านเยอะไหมจริงๆคือ มันค่อนข้างที่เหมือนจะอ่านแล้วอินมากกว่าแล้วก็พอถึงเวลาเล่นเราไม่ได้ติดขัดอะไรแต่อาจจะเป็นเรื่องของ movement ของตัวเองที่แบบว่า คือต้องเห็นบรรยากาศของโต๊ะอาหารทานข้าวแล้ว แต่ว่าทุกคนเกรงอ่ะ โอ้โห อลังการแม่บ้านยืนรอสี่คน อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเราก็เหมือนแบบโหรวยมาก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 เชิดจนไม่รู้จะเชิดยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สนุก
แต่มันคือ comedy
ค่ะใช่ค่ะ
มันก็ไม่น่าไม่มันก็น่าจะสบายๆหรือเปล่าครับ
เราจะมีมุมที่ไม่ comedy ค่ะเราจะมีมุมนั้น
อ่า ซึ่งพี่บอยไม่มี
อืม พี่บอยไม่มีมุมนั้นค่ะมีมุมที่ไม่
อ๋อมี
comedy บ้างอืม
ครับผมแล้วก็คือเตรียมตัวถ่ายแล้วไม่ยากกับเราหรอกเนาะ
ไม่ยากไม่ยากค่ะ อ่านแล้วสนุกค่ะแล้วมั่นใจว่าเรื่องนี้น่าจะแบบไปได้ไกลเพราะว่า อ่านมาสองตอนแหละอืม
งั้นในมุมที่เป็นคุณแม่ลูกโต ยังไงบ้างครับ ลูกเราต้อง
ไม่ยังไงนะคะคือแบบลูกสวยได้แม่มากเลยค่ะรู้สึกภูมิใจมากลูกสองคนสวยมาก คือแบบหน้าแบบโครงฝรั่งได้แม่แม่ก็ลูกครึ่งเหมือนกัน นะคะ <laughs> พูดเลย แม่ก็ลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยอืม
เป็นไงบ้างครับมาออกมาถ่ายงานกับลูกเราต้อง
ปรับตัวใช่ไหมคะแบ่งเวลาอ๋อคือจริงๆแล้วคือเรื่องของเวลาก็จะเป็นเรื่องของผู้จัดการเป็นคนจัดการนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะลูกตอนนี้ก็โตแล้วเริ่มแบบทำอะไรเองได้แล้วแล้วก็แบบไปเรียนเองอะไรยังไงเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยโดยที่มีคุณพ่อเป็นคนดูแล
แบ่งเวลายังไง ก็คือช่วงระหว่างถ่ายนี่เราก็ให้มอบให้หน้าที่คุณพ่อไปรับไปส่ง
คุณพ่อค่ะ คุณพ่อค่ะ
เอาแล้วแต่ว่าความคิดถึงหรือว่าต้องแบบอยากไปรับไปส่งอะไรอย่างนี้ยังไงบ้าง
ก็มีเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบ่งเวลาอืม
มีถ่ายต่อเรื่องนี้แล้วมีเรื่องอื่นต่อเลยไหมครับ
ยังค่ะเรื่องเดียวค่ะ มีเรื่องเดียวค่ะ
ทำไมถึงเอาเหตุผลที่รับเรื่องนี้ทำไมบ้าง
คือจริงๆก็แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ น่าลองดูค่ะแล้วบวกกับเรา ก็ อยากจะลองเข้ามาทำงานกับพี่ชอตอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกปิติค่ะรู้สึกดีใจที่แบบว่า เออ ได้มาร่วมงานกันลองมาร่วมงานดูอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าจังหวะได้บทได้แล้วก็
เราก็ได้แล้วเราก็อยากจะลองเข้ามาร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะยังไม่เคยร่วมงาน
กลับมารับงานมากขึ้นไหมคะกลับมารับงานในวงการมาก
จริงๆก็อยากนะคะ จริงๆก็อยากถ้ามีเวลา <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ก็แบบเออรับลูกอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบทำขนมปังบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำธุรกิจร้านขนม
นั่น ทำ homemade ทำ homemade
จริงจังขนาดไหนครับธุรกิจนี้
อาทิตย์ละครั้ง
คือตามออเดอร์ made by order
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็มีคน มีลูกค้าประจำแล้วก็มีคนสั่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าคือถ้าจะทำทุกวันมันก็ไม่ได้ไงเพราะว่าขนมปังมันไม่ใช่ว่า ทำแล้วเสร็จเลยมันมีเวลาพัก ชิ้นหนึ่งก็3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่แต่เรามีความสุข แล้วก็คนทานมีความสุขเราก็ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกพี่บูว่าเราจะทำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่ง วันละครั้งนี่ก็คือออเดอร์ก็เต็มแน่นไปหมด
แต่ เต็มค่ะก็คือมีลูกค้าประจำด้วยแล้วก็ลูกก็ทานด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าของเราคือเหมือนแบบทำแบบ ไม่เขาเรียกว่าไม่ใส่สารกันบูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบ original เลยแล้วมันก็คนก็เลยชอบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจะมีโอกาสขยายเป็น ห้องเป็นร้าน
อยากมีเวลาประมาณแบบ week หนึ่งสัก
20 วัน10 วัน
<laughs> สัก30 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้
อยู่ที่เวลาเนาะ
อะคือ ใช่ค่ะคือกระแตเป็นคนออกกำลังกายด้วยคือเวลาออกกำลังกายของกระแตอาทิตย์หนึ่งก็เยอะแล้วอะไรเงี้ยเวลาทำขนมคือต้องทำตั้งแต่ตี 5จนถึงเย็นอย่างนี้เลยค่ะถึงกว่าจะเสร็จคือตี 5เริ่มตี 5ก็คือเสร็จตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาเพราะฉะนั้นคือเราก็จะแบ่งวันนี้ออกกำลังกายวันนี้ทำขนมวันนี้รับลูกวันนี้มีงานกิจกรรมที่โรงเรียนอะไรเงี้ยคือกิจกรรมที่โรงเรียนลูกก็ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
ออกกำลังกาย fit firm ตัวเองอยู่เสมอ ก็คือหาเมื่อปลายปีที่แล้วก็มี ลงรูปออกมาชุดว่ายน้ำออกมา แฟนๆก็คือฮา ลงในไอจีเยอะเออแสดงว่าลงเยอะแสดงลงเยอะหรือเปล่า
อ๋อเหรอคะอ๋อ <laughs> คือบางทีเราทำอะไรที่เรา เขาเรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์คืออยากจะให้ทุกคนได้แบบว่าดูแลตัวเองคือ เหมือนกับเราอายุ40กว่าแต่เราก็ต้องดูแลหุ่นตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะบ่งบอกประมาณนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าบางคน
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยอะไรประมาณเนี้ย
พอ40แล้วก็ระบบเผาผลาญพัง
พังแต่ถ้าออกกำลังกายแบบกระตามมันไม่พังนะคะ
เออ
ออกเยอะมาก
<laughs>
ตีเทนนิส3 ชั่วโมงนะคะ
พี่จะมีเคล็ดลับอะไรยังไงบ้างไหมครับกับการดูแลรักษาหุ่นของเราไว้แล้วก็สุขภาพ
คือกระตาแบบแบ่งเวลาในการออกกำลังกายแล้วก็เรื่องของการทานอาหารแต่ก่อนคือเราคิดผิดว่าเราต้องทานแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะกระแต IF ด้วยคือหนึ่งคือกระแต IF สองคือ กระแตก็ทานโปรตีนเยอะกว่าเดิม คือแต่ก่อนเป็นคนที่เป็นคนไม่ชอบเนื้อสัตว์เลย แล้วก็ตอนนี้ก็หันมาทานเนื้อสัตว์แต่ว่าโปรตีนของกระแตจะไม่เป็นโปรตีนอย่างอื่นเลยก็จะเป็นแบบ original โปรตีนเลยคือแบบอกไก่บ้างไข่ต้มบ้างเนื้อสัตว์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราทานโปรตีนได้ถึงอ่ะร่างกายเรา lean กว่า
อืม
lean กว่าแต่กระแตไม่ได้งดแป้งนะคะคือทานทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ได้งดของหวานคือไม่ได้งดของหวานด้วยแต่ว่าไม่ได้ทานของหวานเยอะแต่ว่ากระแตก็จะแบ่งว่าวันนี้เราทานโปรตีนถึงหรือยังอะไรเงี้ยพอเราออกกำลังกายเยอะโปรตีนเราถึงร่างกายมันจะ
แต่ว่าเพิ่ม
lean ลงแต่น้ำหนักมันไม่ลด น้ำหนักก็จะเพิ่มเป็นกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
พี่แต่ศึกษาตามให้มันถูกตามหลักโภชนาการอะไรอย่างนี้เลยไหมครับ
คือทุกอย่างมาจากประสบการณ์หมดเลย
อ๋อ
แต่ก่อนจำได้เลยว่าอยู่กองอ่ะเราก็จะทานแต่ส้มตำเพราะเราคิดว่าเฮ้ยมันไม่มีแป้งมันไม่มีอะไรโหจริงๆแล้วคือแบบ โซเดียมตัวบวมอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ตาก็ไม่ทานของเค็ม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ก็คือดูแลสุขภาพอยู่เสมอร่างกายเสมอ
ใช่ใช่กลัวแก่ค่ะ
<laughs> โอเค